ในสมัยพุทธกาลได้มีพราหมณ์กลุ่มหนึ่ง ได้พากันสงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงได้ตั้งปัญหาขึ้นแล้วนำไปถามพระพุทธเจ้าดังนี้ หนึ่ง อะไรคมที่สุด พราหมณ์ตอบว่า มีดที่ลับหินดีแล้วคมที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า วาจาที่ใส่ร้ายผู้อื่น ทำร้ายหัวใจผู้อื่นคมที่สุด สอง อะไรไกลที่สุด พราหมณ์ตอบว่าดวงอาทิตย์สุดขอบจักรวาลไกลที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า อดีตที่ผ่านมาหลายกับหลายกันไกลที่สุด สาม อะไรใหญ่ที่สุด พราหมณ์ตอบว่าภูเขา โลก มหาสมุทรใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ตัณหาความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ก่อภพก่อชาติใหญ่ที่สุด สี่ อะไรหนักที่สุด พราหมณ์ตอบว่า หิน เหล็ก แร่ ดิน น้ำ หนักที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า คำสัญญาใดๆที่พูดง่ายแต่ทำยาก คำสัญญานั้นแลเป็นสิ่งที่หนักที่สุด ห้า อะไรเบาที่สุด พราหมณ์ตอบว่า นุ่น สำลี ลม ใบไม้แห้ง เบาที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า การปล่อยวาง การรู้เท่าทัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป เบาที่สุด หก อะไรอยู่ใกล้ที่สุด พราหมณ์ตอบว่า พ่อแม่ ญาติ อยู่ใกล้เราที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ความตายที่วิ่งตามเราเหมือนเงาตามตัว อยู่ใกล้เราที่สุด เจ็ด อะไรง่ายที่สุด พราหมณ์ตอบว่า กิน นอน พูด หายใจ ง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า การพูดธรรมะ แบ่งปันให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น ง่ายที่สุด และเมื่อเหล่าพราหมณ์ได้ฟังคำตอบจากพระพุทธเจ้า ไตร่ตรองพิจารณาด้วยเหตุผลแล้ว จึงยอมมอบกายถวายตัว ยอมสมาทานศีลเป็นพุทธมามกะในที่สุด เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ